ตัวละคร Chernov ที่ไม่ธรรมดา ตัวละคร Chernov แม้ว่าจะมีผู้คนมากมายจดจำตัวละครตัวนี้ได้ แต่รู้หรือไม่ คนที่พากย์เสียงตัวละครตัวนี้ก็คือคุณเคกฮุสตันหนึ่งในทีมงานของ Treyarch แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาสำหรับชายคนนี้คือ เขาเป็นคนเขียนบทเกม Call of Duty ภาค World War ในปีค.ศ. 2008 และได้พากย์เสียงตัวละคร Chernov อีกด้วย ที่พีคกว่าคือ เขายังเป็นหนึ่งในผู้เขียนบทให้กับเกม Call of Duty Black Ops ภาคที่ 1 ในปีค.ศ. 2011 และยังได้ผู้ช่วยผู้เขียนบทอย่างคุณเดวิด เอส กอยเยอร์ ผู้ที่มีผลงานเขียนบทไตรภาค The Dark Knight ของเด็ดพ่อโนแลนมาแล้ว และยิ่งพีคไปกว่านั้นก็คือ การร่วมงานกับคุณเดวิด เอส กอยเยอร์ ทั้งสองคนก็เป็นคนเขียนบทและเรื่องราวของเกม Call of Duty Black Ops ภาคที่ 2 และภาค Cold War อีกด้วย และความโคตรพีคในพีคก็คือคุณเคกฮุสตันเขาก็เป็นคนเขียนเนื้อเรื่อง Call of Duty Zombie ตั้งแต่ภาค World War จนไปถึงภาค Cold War เลย และนี่ก็คือ